ภาวะเบ้าตาลึกคือการที่ตามันมีร่องลึกตรงกระดูกใต้คิ้วตรงเนี้ยค่ะ ลึกลงไป การที่มีภาวะเบ้าตาลึกเนี่ยแสดงให้เราเห็นสองอย่างก็คือหนึ่งเป็นสภาวะที่บริเวณเนี้ยแทบจะไม่มีไขมันเบ้าตาเลย อย่างที่สองก็คือเป็นคนที่กระดูกตรงเนี้ยค่อนข้างใหญ่ พอมีทั้งกระดูกใหญ่แล้วก็ไม่มีไขมันเนี่ยทำให้บริเวณเนี้ยมันเป็นบุ๋มลึกลงไป การที่มีภาวะเบ้าตาลึกเนี่ยจะทำให้ตาเราเนี่ยดูอิดโรย ตาดูลุกโหล ตามดูมีอายุ สาเหตุของเบ้าตาลึกเนี่ยก็เป็นจากกรรมพันธุ์ก็ได้ หมายถึงว่าที่บ้านเราคนที่บ้านเนี่ยสรีระตาเป็นแบบนี้อยู่แล้ว ถ้าเป็นเรื่องกรรมพันธุ์เนี่ยก็อาจจะมีภาวะเบ้าตาลึกตั้งแต่อายุยังน้อยๆได้เลย หรือเป็นจากภาวะกล้ามเนื้อตาอ่อนแรง ภาวะกล้ามเนื้อตาอ่อนแรงเนี่ยก็มักจะเป็นร่วมกับภาวะเบ้าตาลึก ถ้าเกิดเคสไหนมีกล้ามเนื้อตาอ่อนแรงค่อนข้างเยอะ ก็จะมีเบ้าตาลึกค่อนข้างเยอะด้วยนะคะ สาเหตุที่สามก็คืออายุที่มากขึ้น เพราะว่าอายุที่มากขึ้นเนี่ยจะมีผลทำให้ไขมันบริเวณเบ้าตาเนี่ยฝ่อลงไปได้ พอมันฝ่อลงไปเรื่อยๆอะค่ะ ถ้าเกิดต้นทุนเดิมไขมันน้อยอยู่แล้ว พออายุมากขึ้นไขมันยิ่งน้อยเนี่ย ก็จะทำให้เบ้าตาเนี่ยมันลึกลงไปเรื่อยๆค่ะ
สาเหตุสุดท้ายของการเกิดภาวะเบ้าตาลึกนะคะ ก็คือเคสที่เคยทำตาสองชั้นมาแล้วนะคะ และถูกตัดไขมันบริเวณเบ้าตาเนี่ยออกมากเกินไปนะคะทำให้บริเวณเนี้ยแทบจะไม่มีไขมันเหลืออยู่เลยนะคะ เกิดเป็นภาวะเบ้าตาลึกได้ค่ะ
คนที่มีภาวะเบ้าตาลึกนะคะ สามารถทำตาสองชั้นได้แน่นอนค่ะ เพียงแต่ว่าเทคนิคที่ใช้ในการทำเนี่ยจะต้องแยกตามสาเหตุที่เกิด ตัวอย่างเช่นนะคะ ถ้าเกิดคนไข้มีภาวะเบ้าตาลึกจากการที่มีอายุเยอะและทำให้ไขมันฝ่อ หรือคนที่มีสรีระกระดูกค่อนข้างใหญ่ แล้วทำให้เกิดภาวะเบ้าตาลึกเนี่ยเราก็สามารถแก้ไขด้วยการทำตาสองชั้นร่วมกับการเติมไขมันหรือการปลูกถ่ายไขมัน เป็นการนำไขมันจากบริเวณอื่นของร่างกายมาปลูกถ่ายบริเวณเบ้าตา แต่ถ้าเกิดเป็นเบ้าตาลึกที่เกิดจากกล้ามเนื้อตาอ่อนแรง เราก็จะต้องใช้เทคนิคแก้กล้ามเนื้อตาอ่อนแรงในการทำให้เบ้าตาลึกเนี่ยดีขึ้นนะคะ แต่ถ้าเคสไหนที่มีเบ้าตาลึกค่อนข้างเยอะนะคะ ก็อาจจะต้องทำการเติมไขมันหรือปลูกถ่ายไขมันร่วมด้วยค่ะสำหรับคนไข้คนไหนนะคะ ที่มีปัญหาเบ้าตาลึกนะคะ แล้วอยากปรึกษาปัญหาเบ้าตาลึกนะคะ สามารถติดต่อเข้ามาปรึกษาได้ฟรีนะคะ ในช่องทางออนไลน์ หรือจะเข้ามาปรึกษาพบหมอที่คลินิกก็ได้ค่ะ